The New York Times สื่อดังของสหรัฐอเมริกาแนะนำเมนูเด็ดลาบไก่ไทย อาหารที่เป็นเอกลักษณ์แบบไทยๆ คนลาวบอกไม่ใช่ เพราะลาบเป็นอาหารประจำชาติลาว ก็เลยเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาถกเถียงกันว่าใครเป็นต้นตำรับเมนูลาบ ระหว่างไทยกับสปปลาว สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับ และสำหรับคลิปนี้เป็นความเคลื่อนไหว จากการโพสต์แนะนำเมนูอาหารจานเด็ดโดย The New York Times สื่อสำนักข่าวดังของสหรัฐอเมริกา โพสต์แนะนำรายการอาหารชนิดหนึ่งก็คือลาบ พร้อมกับอธิบายรายละเอียดว่ามันทำมาจากไก่บด ใบสะระแหน่ โหระพา หอมแดง ปรุงรสด้วยน้ำมะนาว พริกป่น ได้รับความนิยมในลาว และภาคอีสานเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้าน และขึ้นแคปชั่นว่าไทยลาบไก่ is both spicy and light คิดว่าส่วนผสมลาบที่สำคัญยังขาดอยู่ น่าจะมีข้าวคั่ว และก็น้ำปลารวมถึงต้นหอมผักชี ลาบอาจจะได้รับความนิยมในสปปลาว แต่ด้วยความที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของอาหารไทยอีสาน The New York Times เขาก็ระบุชัดเจนนะครับว่าเป็นลาบไก่ไทย ทำให้มีคนลาวหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น ไปในลักษณะว่าลาวเป็นต้นตำรับลาบ เป็นอาหารประจำชาติลาว คนลาวกินกันมานานแล้ว บางคนยังไล่ให้นิวยอร์กไทมส์ไปศึกษาเรียนรู้ เกี่ยวกับอาหารชนิดนี้ แน่นอนครับ แล้วก็มีคนไทยจำนวนมาก เข้ามาโต้แย้งไม่เห็นด้วยกับแนวความคิดของคนลาว ที่เชื่อมั่นว่าลาวเป็นต้นตำรับของอาหารประเภทลาบ เพราะลาวยังคงต้องนำเข้าเครื่องปรุงที่เป็นส่วนประกอบในการทำอาหารชนิดนี้จากไทย ลาบก็ไม่ได้มีเฉพาะในภาคอีสานยังมีในภาคเหนือของประเทศไทย และประเด็นสาระสำคัญ เมนูนี้คือลาบไก่ไทย ที่เป็นเอกลักษณ์มีชื่อเสียง สื่อดังยกย่องเป็นเมนูแนะนำนี่แหละครับก็เกิดการโต้แย้งกันไปมา เป็นประเด็นดราม่ากว่า หกร้อย คอมเมนต์ และก่อนจะไปพบกับความคิดเห็นข้อมูลที่น่าสนใจจากคนไทยและคนลาวบางส่วน พวกเขาจะเข้ามาอธิบายด้วยข้อมูลหลักฐานเหตุผลอย่างไรบ้าง ก่อนอื่น ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กัน และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับสารพัดสารพันยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เริ่มที่ความคิดเห็นแรกของคนไทยเขาบอกไว้ว่า ลาบปรุงแบบไทยนะ เครื่องเคียงลาวไม่มีขนาดนี้ ปรุงโดยคนอีสานอย่ามาบอกว่าลาว คนลาวคอมเมนต์ตอบกลับว่า คนลาวกินลาบก้อยมาทั้งชีวิตจิตใจ กินข้าวเหนียว โตมาได้ก็เพราะลาบก้อย เมื่อก่อนไม่มีน้ำปลาเขาใช้เกลือกับน้ำปลาแดก คนไทยเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับคนลาว แล้วให้ข้อมูลเกี่ยวกับลาบไทยไว้ว่า ภาคเหนือภาคอีสาน ภาคตะวันออกของไทยตอนบนก็กิน สุโขทัยยังกิน จะมาบอกลาวกินคนเดียวมันไม่ใช่ เครื่องปรุง ผงชูรส มาจากไทยด้วยซ้ำ ผักสะระแหน่ มีต้นกำเนิดจากยุโรป คนลาวรู้จักทีหลังคนไทยอย่ามั่วให้มาก คนลาวยังไม่ยอมแพ้นะครับ เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับคนไทยอีกครั้งหนึ่งว่า ประเทศไทยมีเครื่องปรุงมากี่ปีถึงหนึ่งร้อยปีหรือยัง แล้วก่อนหน้ากินข้าวกับอะไร ถ้าคิดว่าลาวไม่มีเครื่องปรุงจากไทยแล้วทำลาบไม่ได้ เรื่องลาบรุ่นปู่ย่าตายายทำกินมาไม่เคยใส่น้ำปลาด้วยใส่น้ำปลาร้าคนไทยคอมเมนต์ตอบกลับคนลาวมาอธิบายรายละเอียดเปรียบเทียบลาบไทยกับลาบลาวซึ่งพูดไว้ยาวเลยนะครับโดยบอกว่าลาบตอนนั้นไม่ใช่แบบนี้สมัยโบราณจะมาเถียงคนอีสานกับเหนือของไทยเอามาประยุกต์เผ่าไทยกินลาบเยอะกว่าลาวเอามาใส่ผักปรุงให้ทันสมัยกินได้ง่ายจะมาเคลมลาวมีม้งทำไมม้งลาวไม่กินลาบทำไมรัฐฉานตอนบนก็กินลาบเผ่าไทยกับลาวใกล้เคียงกันแต่อาหารการกินไทยประยุกต์ได้ดีกว่า แล้วลาบนี่ก็แค่สับเนื้อไม่ได้ปรุงแบบนี้ปัจจุบันคือดัดแปลงไปเป็นสูตรไทยเรียบร้อยแล้วของลาว original ไม่อร่อยแบบนี้ไม่เป็นแบบไทยผักไม่เยอะเท่าเครื่องปรุงไม่นัวเท่าคนอีสานกับเหนือหรือคนจะมาเถียงมันไม่ใช่ลาวแล้วจะมาบอกใส่ปลาร้ามันไม่ใช่ลาบแบบปัจจุบันเพราะลาบแบบไทยไม่ใส่ปลาร้าเครื่องเคียงเยอะกว่าแบบลาวลาวแค่สับเนื้อใส่ปลาร้าเรียกว่าลาบแต่คนละแนวทางกันเลยครับสำหรับเมนูลาบเป็นอาหารท้องถิ่นดั้งเดิมพบได้หลายพื้นที่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในสปป.ลาวภาคอีสานภาคเหนือของไทยรัฐฉานในพม่ารวมถึงบริเวณมณฑลยูนานของจีนแต่ละพื้นที่ก็อาจจะมีวัตถุดิบเครื่องปรุงสมุนไพรที่ใช้ประกอบเป็นอาหารทำให้มีรสชาติแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่ตัวอย่างเช่นลาบทางภาคอีสานกับภาคเหนือของไทยรสชาติก็จะไม่เหมือนกันซะทีเดียวลาบเป็นอาหารที่ทำจากเนื้อสัตว์ได้หลายชนิดแล้วนำมาสับหรือบดไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อเป็ดเนื้อไก่เนื้อวัวเนื้อควายหรือแม้กระทั่งเนื้อจิงโจ้คนไทยก็สามารถนำมาดัดแปลงเป็นลาบให้ชาวโลกได้ฮือฮาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมามีทั้งลาบที่กินได้ทั้งเนื้อสัตว์สดๆเป็นลาบดิบและปรุงสุกแล้วและก็ยังมีลาบมังสวิรัติลาบเจใช้เห็ดใช้โปรตีนเกษตรทดแทนเนื้อสัตว์ก็สามารถทำได้ ครับไปฟังความคิดเห็นต่อไปเป็นของคนลาวที่ไล่ให้นิวยอร์กไทมส์ไปศึกษาค้นคว้าถึงต้นกำเนิดอาหารเมนูลาบโดยเขาบอกไว้ว่าความจริงอยู่ในประวัติศาสตร์ไม่ใช่อาณาเขตสมัยใหม่ และเชื้อชาติใดเป็นต้นกำเนิดอาหารนี้แน่นอนลาวคุณควรศึกษาค้นคว้านี่แหละครับถึงขนาดให้นิวยอร์กไทมส์ไปศึกษาค้นคว้าเรื่องลาบกันเลยทีเดียวนะครับความคิดเห็นต่อไปคนไทยเข้ามาพูดประโยคสั้นๆว่าศึกชิงลาบไทยลาวคนลาวเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับคนไทยอย่างมั่นใจว่าไม่ต้องชิงมันขึ้นชื่อเป็นอาหารประจำชาติลาวอยู่แล้วลองค้นดูอาหารประจำชาติลาวไม่มีใครเคลมได้อยู่แล้วและคอมเมนต์ต่อไปเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าสุดยอดอาหารไทยคนลาวคอมเมนต์ตอบกลับคนไทยว่ามันคืออาหารลาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ความคิดเห็นถัดไปยังเป็นของคนลาวนะครับโดยเขาบอกว่าลาบเป็นอาหารลาวคนไทยเพิ่งขโมยชื่อเสียงและความสนใจไปอีกครั้งความคิดในลักษณะแบบนี้คล้ายๆกับชาวเขมรเหมือนกันนะครับที่พวกเขามักจะแสดงความคิดเห็นโดยชอบพูดว่าโจรเสียมโจรขโมยวัฒนธรรมความคิดเห็นของคนลาวคนนี้มีคนไทยตอบกลับว่าในขณะเดียวกันเครื่องปรุงทั้งหมดจากประเทศไทยนั่นพิสูจน์ได้มาก ความคิดเห็นถัดไปของคนลาวบอกว่า ลาบมาจากลาวดั้งเดิมและมีรสชาติมากกว่า คนไทยใช้แค่น้ำปลาและมะนาวมันต้องการปลาแดก คนลาวมาคอมเมนต์ตอบกลับว่าลาวไม่เคยโปรโมทเกี่ยวกับเรื่องนี้ วันหนึ่งทุกคนจะคิดว่าต้นตำรับจากประเทศไทยจริงเท่านั้น ต่อไปเป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ เป็นของคนไทยบอกไว้ว่าเถียงกันไปทำไมคนทั่วโลกรู้ ว่ามันคืออาหารไทยอีสานคือจบ เพราะเขาเคยกินที่ประเทศไทย ครับนี่เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนระหว่างชาวไทยและลาว ที่ถกเถียงกันว่าชาติไหนจะเป็นต้นตำรับอาหารประเภทลาบ หลังจาก The New York Times มาแนะนำเมนูลาบไก่ไทย ที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ และระบุชัดว่าเป็นอาหารไทย และเมื่ออาหารไทยมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมา ปรากฏการณ์การเรียกร้องการเคลม การอ้างสิทธิ์ว่าเป็นต้นฉบับต้นตำรับจากผู้คนที่อยู่ในประเทศรอบข้างประเทศไทย ก็จะมีตามมาให้เราพบเห็นกันอยู่เสมอใช่ไหมครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่ทางสารพัดสารพันรวบรวมมานำเสนอกันในคลิปนี้นะครับ ชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง กับประเด็นต่างๆในคลิปนี้ ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองและร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ มีการใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษาต่างประเทศ บางความคิดเห็นอาจจะสื่อความหมายได้คลาดเคลื่อนไปก็ต้องกราบขออภัย และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป หากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ รบกวนกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ